สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะฮะ วันนี้เราจะมาผ่าหัวขยายพันธุ์บอนสีที่มีชื่อว่ามนต์สวรรค์ครับ มนต์สวรรค์เนี่ยจะเป็นบอนใบไทย แล้วก็ลักษณะก็จะเป็น สีค่อนข้างเข้มนะฮะ แล้วก็มีเม็ดสีแดงสีขาวกระจายอยู่ทั่วไป สะดือสีอะไรเอ่ย สะดือแล้วก็เส้นเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มเหมือนกัน ตรงนี้ ก้านใบจะเป็นสีถ้าแก่ๆแล้วจะเป็นสีคล้ายกับเปลือกมังคุดหน่อย นะ เป็นบอนที่โตไวมากๆเลย ท่านใดที่จะเลี้ยงมนต์สวรรค์นี่คือไม่เหมาะกับเลี้ยงในตู้นะฮะ เพราะว่าเขาโตไวแล้วก็เบียด เนื้อที่บอนสีต้นอื่นๆ พูดง่ายๆว่าใช้เนื้อที่ค่อนข้างเยอะ เหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้ ช่วงที่ราคาแพงที่สุดที่ผมซื้อมา <laughs> มนต์สวรรค์นะครับผม ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท นี่คือแพงที่สุดละ เป็นบอนที่มีเอกลักษณ์หน่อย ส่วนผมก็จะเป็นประมาณนี้สายเปิด มีจุดมีอาร์ตหน่อยอย่างนี้นะฮะ ก็จะเน้นสายนี้เป็นส่วนใหญ่ที่สวนบอนสีวีชัยบล็อกนะครับ ตอนนี้ก็ถูกลงกว่าเดิมอีกนะฮะ จากช่วงที่พีคแพงสุดเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้ถูกมากเลย น่าจะ ร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย ไม่เกินนี้นะฮะ ต้นเล็กๆ ก็เป็นบอนที่โตไวมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายอาร์ตศิลปะ แล้วก็ชอบมองงานศิลป์บนใบบอนเนี่ย ผมว่ามนต์สวรรค์นี่ตอบโจทย์ ก็ต้นใหญ่มากเห็นไหมฮะ นี่เทียบกับตัวผมสังเกตว่าจะใหญ่ที่สุดเลย ก็ได้เวลาผ่าหัวขยายพันธุ์กันนะฮะ ช่วงนี้ฝนมาละ ไปเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆกันครับ มนต์สวรรค์ต้นนี้อยู่ในกระถาง สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้ว กระถางค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็นำต้นบอนสีเราออกจากกระถางเลยครับ แล้วก็ คือต้องบอกว่า ใหญ่จริงๆนะ มนต์สวรรค์เนี่ย ใหญ่มากๆเลย ถ้ามีสักสิบต้นเรียงๆกันผมว่าสวยนะ ต้นใหญ่ๆเลย ใน ในโรงเรือนเรามีเฉพาะมนต์สวรรค์เลย ผมว่าโอเคเลยครับ อ่ะ เราก็ทำการเคลียร์รากครับ โอ้ย หัวใหญ่มากเลย หัวใหญ่มากๆครับ กำลังมีหน่อด้วย โอเค ถือว่าเราผ่าได้เหมาะสมนะครับ อันนี้เลี้ยงมาประมาณหกเดือนแล้วนะฮะ เลี้ยงมาหกเดือนแล้วมนต์สวรรค์ต้นนี้ อ่ะ เราก็ทำการดึงดินออกครับ อันนี้จะเป็นดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูหมัก ค่อยๆดึงออกระวังโดนอันนี้เขานะฮะ แล้วก็ล้างน้ำ โอ้ หัวใหญ่ครับ คุ้มค่ามาก อ่ะ ให้ดูหัวบอนสีมนต์สวรรค์ค่อนข้างใหญ่เลย หัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็เขี้ยวค่อนข้างเยอะ อันนี้ได้หลายต้นเลยมนต์สวรรค์ ไม่แปลกใจที่ราคาจะไม่แพงนะฮะ เพราะว่าหัวใหญ่แล้วก็ได้หลายต้น อย่างนี้ถือว่าคุ้มกับการ ผ่าหัวเลย เราใช้คัตเตอร์ตัด ไม้จอมออกนะฮะ ตัดไม้จอมออก เอาเฉพาะหัว มนต์สวรรค์ไปผ่าครับ อ่า แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ไม้จอมเรา อันนี้จะเป็นหัว เดี๋ยวเราปูนแดงทาหน่อยครับ ปูนแดงทาไม้จอมเราหน่อย นี่ไงเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ ส่วนหัวเนี่ยเราก็ใช้ใบมีดโกนนะค่อยๆตัดรากออกให้หมดครับ ตัดรากออกให้หมดการใช้ใบมีดโกนก็จะทำบาดแผลให้กับหัวบอนสีเราน้อย ผมนั่งทำสวนอยู่นี่กลิ่นหอมของดอกพุดน้ำบุตรฟุ้งมาทั่วทั้งสวนเลยนะฮะหอมมากเลยช่วงนี้พอฝนมาเนี่ยดอกพุดน้ำบุตรเราก็หอม หลังจากที่เราตัดรากหัวบอนสีเราแล้วนะฮะก็สังเกตว่าเขี้ยวจะเยอะมากเลยเพราะว่าหัวนี้ค่อนข้างใหญ่เขี้ยวเยอะอันนี้ได้หลายต้นแน่เลย เราก็ทำการผ่าหัวเลยครับใช้ใบมีดโกนหนวดเรานี่แหละผ่าก็ผ่าครึ่งก่อนนะครับการผ่าหัวก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวใช้ทฤษฎีไหนก็ได้นะครับขอให้ได้ชิ้นบอนสีเป็นชิ้นๆแล้วก็มีเขี้ยวติดอยู่เขายังไงเขาก็เกิด ถึงไม่มีเขี้ยวแต่ว่าใช้เวลาหน่อยก็เกิดเหมือนกันนะฮะ ก็ผ่าครึ่งหนึ่งแบบนี้ จากนั้นก็เริ่มทำการซอยนะฮะการเลี้ยงบอนสีจะสนุกตรงผ่าหัวนี่แหละ บางท่านผ่าแล้วไม่งอกเนี่ยก็เสียเซลล์ไปเลยนะฮะคือทำให้ไม่กล้าผ่าไปแต่ผมมองว่านั่นน่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยการล้มเหลวเป็นเรื่องปกตินะฮะ ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวถ้าเราล้มเหลวผ่าแล้วไม่งอกแล้วก็ผ่าใหม่ แค่นั้นเองครับก็คือทำซ้ำ จนกว่าจะสำเร็จ ก็จะ ผ่าแบบนี้นะฮะชิ้นแบบนี้เลย ชิ้นใหญ่ก็งอกง่ายแล้วก็ได้ต้นใหญ่ ชิ้นเล็กก็ จะได้ใบเล็กๆหน่อยฟอร์มจะสวย นำชิ้นบอนสีมาล้างน้ำให้สะอาดจนกว่าจะหมดน้ำยางเอามือสัมผัสดูนะฮะถ้ามันไม่เหนียวแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ นำชิ้นบอนที่ล้างน้ำแล้วแช่น้ำปูนแดง แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะ แช่อย่างละประมาณสักนับหนึ่งถึงสิบก็ได้นะหรือว่าประมาณหนึ่งนาทีก็ได้อันนี้น้ำปูนแดงแล้วก็อันนี้น้ำยาเร่งรากครับ อพอแช่น้ำน้ำปูนแดงสัก นับหนึ่งสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ตักแล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งรากต่อ น้ำยาเร่งรากยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะแต่ที่สวนผมจะใช้ บี หนึ่ง ครับ บี หนึ่ง ก็แช่อีกประมาณสักหนึ่งนาที หรือนับหนึ่งถึงสิบ หลังแช่น้ำปูนแดงแล้วก็น้ำยาเร่งรากแล้วเราก็จะตั้งผึ่งลมให้แห้งขั้นตอนนี้บางท่านอาจจะวางบนหนังสือพิมพ์ วางบนกระดาษลังก็ได้นะฮะแล้วแต่เราแต่ผมจะตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสักหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงให้ชิ้นบอนเราแห้งหลังจากชิ้นบอนเราเริ่มแห้งนะฮะเราก็นำมาวางบนวัสดุชำวันนี้ผมใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะก็กดลงไปหน่อยหนึ่งให้สัมผัสกับเนื้อข้างใน ส่วนผมเนี่ยจะเอาด้านเนื้อสัมผัสกับวัสดุชำนะฮะส่วนอื่นหรือบางท่านอาจจะแนะนำว่าให้นำเขี้ยวลงอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีนี้ผมว่าอัตราการงอกดีแล้วก็ป้ายชื่อนะมนต์สวรรค์ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสักเดือนนึงนะฮะเดี๋ยวเขาก็งอก ครับวันนี้ก็อยู่บ้านแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นบอนสีที่สวนนะฮะท่ามกลางบรรยากาศฝนตก แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว อยู่กับบีบีครับบีบีก็อ้วนลงพุงหูยาวตุ๊บป่องปลูกตุ๊บป่องนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ สวัสดีครับ อืมอ้วนมากเลยอ่ะ อ้วนมากเลยพ่อเลี้ยงไม่ไหวแล้ว จะไปแลกทางแล้ว